สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือ สี่สี่เก้า นะคะ หนึ่งเซตมี สาม กระถางนะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ โปรวันนี้ก็จะเป็น สาม แถม สี่ นะคะ สาม มีอะไรบ้างก็จะมีไม้กระถาง ห้า ห้าจุดห้า หรือ หก หนึ่งกระถางนะคะ ในเซตเนาะ เป็นไม้กระถางเอาไปตั้งแม่นะคะแต่บางกระถางของกระถางสี่อ่ะก็สามารถเอาไปแล้วอัพขึ้นตั้งแม่ได้นะคะ จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้ว ตัวไหนมีชื่อปูก็จะมีป้ายชื่อแปะไปให้ตรงข้างอุปกรณ์การแพ็คนะคะ ส่วนตัวไหนไม่มีป้ายชื่อก็จะเป็นลูกไม้นะคะ สามแถมสี่แถมสี่วันนี้ก็จะเป็น งานหัวแบบนี้นะคะ งานหัวตัวนี้จะห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ มีมีชื่อก็ให้เหมือนเดิม ถ้าไม่มีชื่อก็เป็นลูกไม้นะคะส่วนตัวไหนที่อยู่ในกระถางก็ส่งทั้งกระถางนะคะ ปูลงคลิปวัน พฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้ วัน ศุกร์ที่หนึ่งสิงหานะคะ อาจจะจะส่งให้สองวันแหละ ถ้า ไม่ทันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกทีวันเสาร์เนาะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่สี่เก้า หรือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เพราะว่าปูจัด แต่ชุดเซตเนาะ มันจะ งงนะคะ บางท่านก็คือเป็น อี พี เก่าผ่านตาไปไปกดดูแล้วถูกใจนะคะ โทรมาไม่ได้แจ้ง อี พี เนาะ พอปูถามก็ จำไม่ได้ต้องกลับย้อนไปดูนะคะ อันดับแรกเลยคือดู อี พี ที่มุม มุม เอ่อ มุมบนซ้ายมือได้เลยนะคะ อ่า โทรมาสั่งซื้ออย่าลืมแจ้ง อี พี ก็แจ้งสำหรับลูกค้าท่านใหม่ หรือพื้นที่ห่างไกลนะคะ จะบวกเพิ่ม สิบห้า บาทนะคะ เพราะว่ามันเป็น สองสี่ศูนย์ เนี่ย ส่งฟรีให้แล้วนะคะ แต่พื้นที่ห่างไกลก็คือเขาจะเก็บเพิ่ม สิบห้า บาท ปูขอให้ท่านออกเองเนาะ สิบห้า บาท ก็คือปูจะบวกไปเลยนะคะ เป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะคะสำหรับพื้นที่ห่างไกลเท่านั้นนะคะ ที่เก็บเพิ่มเนาะ นอกนั้นก็ปกตินะคะ ดูเซตเผื่อสักเซตสองเซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูเซต ที่หนึ่งกัน เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชน โอ้โห ดูพอได้แดดแล้วสวยมากนะคะ ชายชนเนี่ย ป้ายแบบจี๊ดๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง เป็นไก่เศรษฐีนะคะ ตัวไก่เศรษฐีนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใครเก็บไก่อยู่เนาะ ยังขาดตัวนี้จัดได้เลยนะคะ ส่วนสามตัวนี้น่าจะเป็นไม้แยกหน่อแหละ เป็นลูกไม้ ตัวนี้เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ เพราะว่าก็ขายไปเยอะแล้วเหมือนกันตัวนี้ อาจน่าจะเป็นแยกหน่อไม้ไปถึงสองสามวันก็อัพขึ้นแปดได้เนาะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ แถม แถมหนึ่ง เราจะไปช้าๆนะคะ เพราะว่างานหัวมันอยู่ข้างนอก ตัวนี้จะเป็นสุพรรณหงส์นะคะ เป็นงานเจาะหัวเนี่ย อันนี้แทงขึ้นมาละเนี่ย โตเต็มที่มันจะกัดเป็นสีแดง นี่นะคะ สุพรรณหงส์นะคะ เป็นงานเจาะหัว วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ งานหัวคือหัวบึ้มๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ ก็บึ้มๆทั้งนั้นเลยก็อาจจะมีคะ ไปบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะ นี่นะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์เป็นไม้เก่าเนี่ยอยู่นอกตู้แล้วคือแข็งแรงมากนะคะ เป็นแม่หนึ่งลูกสองนะคะเป็นฟอร์มกอให้เลย ตัวนี้ไปถึงก็ส่วนงานหัวไปถึงปูก็จะห่อพรมน้ำกับทิชชู่ไปเนาะไปถึงก็เอาทิชชู่ออกแล้วก็หาดึหาล้างหัวที่เป็น เส้นเน่าเส้นอ่อนออกแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ อันนี้คือสองนะคะ สามตัวนี้จะเป็นลูกไม้ตัวนี้จะเป็นลูกธาตุบางแก้ว อันนี้โชว์ใบให้ดูเดี๋ยวจะตัดใบนี้ออกเพราะว่ามันมีตำหนิเนาะอันนี้คือใบล่าสุดนะคะนี่ หัวก็ประมาณนิ้วโป้งนะคะ ตัวนี้สาม สี่ลูกไม้ด่าง ดูหลอดใหม่ก็ด่าง หัวเกินนิ้วโป้ง นี่นะคะ สี่นี้จะเป็นของเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองกระถางที่หนึ่งก็ยังเป็นชายชนนะคะ ไม่ต้องกลัวความป้ายนะคะ ป้ายสวยมากนะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมดูเป็นกอเลยสามต้น ตัวเนี้ย ที่ปูปลูกอ่ะ เอาไว้นอกตู้ปูใส่กระถางแปดนะคะ กระถางละหนึ่งต้นเท่านั้น เพราะว่าอยู่นอกตู้แล้วใบเขาก็ยังใหญ่นะคะ ตัวเนี้ยมีสามต้นเลยเอาไปแยกเป็นได้สามกระถางเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสวย ตัวเนี้ยเลี้ยงไว้เลยนะคะสองส่วนสามตัวนี้จะเป็นอัสดงชงโคนี่ เขาจะป้ายตรงมุมแบบนี้ไม่ได้ป้ายทั่วใบนะคะ เนี่ย จะป้ายอย่างนี้ดูต้นแม่ได้เลยสวย อัสดงชงโคนะคะ ชื่อไพเราะแล้วคนน่าจะยังมีไม่เยอะด้วยนะคะ มาดูตัวแถมกัน แถมที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นพันดาว นี่นะคะ พันดาวอันนี้หัวมันแหว่งไปเนาะ พอดีล้างแรงไปหน่อย อันนี้ก็จะสูงหน่อย พันดาวนะคะ ไปปูอาจจะไม่ตัดให้เนาะไปถึงก็คือตัดตรงนี้ออกได้ก็คือทิ้งไว้ระยะประมาณนี้เดี๋ยวหลอดใหม่เขาก็แทงนะคะ นี่นะคะ พันดาวนะคะหนึ่ง สองสุดปรารถนานะคะนี่ยุบแล้วขึ้น หัวเกินนิ้วโป้งนะคะสอง สามตัวนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์เป็นพื้นเขียวอ่อน ตรงกลางจะเป็นออก เดี๋ยวนะมีตัวอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวปูหาดูตัวอย่าง ตัวอย่างอยู่อีกถาดหนึ่งตรงกลางชมพูเนาะข้างนอกรอบนอกจะเป็นเขียวนะคะ เนี่ย ดูจุกๆเลย อันนี้แม่กำลังแทง พอดีล้างกระถางเนาะมันอยู่ในกระถางแปดมันแออัดกันนะคะ มันก็ไม่โผล่ขึ้นให้ นี่นะคะสาม ส่วนสีลูกไม้ก็อันนี้ก็เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงแต่ดูหน้าลูกไม้ นี่ สวย อันนี้จะเป็นของ เซตที่สองนะคะนี่ ไปกันต่อไปกันต่อ ต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะนี่เป็นไม้เขียวป้ายเหลืองแบบนี้นี่ป้ายทุกใบสวยนะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะหนึ่ง สององค์หญิงทอฝันตัวนี้ยิ่งแก่ดูความแก่นะสวยมากนะคะตัวนี้ องค์หญิงทอฝันนะคะสอง ส่วนสามเทพนม อันนี้ไม่แน่ใจว่าหัวอาจจะประมาณข้อนิ้วนะคะมีสองต้นเดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูสวยต้นแม่ยิ่งสวยเลย มีสองต้นนะคะ มาดูตัวแถมก้าน ปึ๊บปึ๊บแถมหนึ่งตัวนี้จะเป็นกินนารีร่ายรำนะคะไม้ใบหอกกัดสีชมพูของที่สวนหัวเกินนิ้วโป้งนะคะหนึ่ง สองดูลูกไม้หน้าเปื่อยๆแบบนี้อันนี้ใบใหม่ หัวใหญ่นี่ สองนะคะ สามเดือนกรกฎาคมนี่ตัวนี้ก็ถ้าได้แสงก็มันวาวเหมือนกันแบบสะท้อนแสงไม่ใช่มันวาวเขาสะสะท้อนแสงนะคะหัวประมาณนิ้วโป้ง เดือนกรกฎาคมนะคะสาม สี่ริมขอบฟ้าริมขอบฟ้าตัวนี้เขาก็จะเป็นด่างเนี่ยด่างโซนประมาณนี้นะคะไม่ได้ด่างทั่วใบเนาะ หัวก็นี่ประมาณนิ้วโป้งนะคะริมขอบฟ้าอันนี้จะเป็นของ เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่ใครไม่ทัน อี พี ที่แล้วเนาะก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะอีกพักหนึ่งนะคะ จะจัดเซตแบบนี้เนาะหนึ่งจะเป็น Sunset Sky นะคะไม้พื้น อ่ามันเป็นไม้ป้ายเหลืองนี้นะคะ นี่ Sunset Sky นะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็น ลูกไม้ชิ้นผ่า เนี่ย แก่จะจัดมันจะกัดแบบ กัด ความบางก็จะคล้ายๆกับ คุณหญิงทองม้วนนะคะแต่ไม่ได้สีชมพูอ่อนขนาดนั้นเนี่ย นี่นะคะเนี่ย กาบมามาบ้างหลุดบ้างนะคะแต่สวยปูก็ตั้งแม่ไว้อยู่ สาม เทพนมสองต้นในกระถางเช่นกันดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ เนี่ย ส่วนตัวแถมแถมที่หนึ่งจะเป็น มนลับแลอันนี้มีตำหนิแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แทงใหม่มาเลยแม่หนึ่งลูกลูกสองแต่หัวใหญ่มาก นี่นะคะหนึ่ง สองลูกไม้นะคะแม่หนึ่งลูกหนึ่งเช่นกันเนี่ย หัวใหญ่สอง สามราหูอมจันทร์นี่ ลวดลายมาละหัวหัวใหญ่ สี่หนุมานขัดสมาธินี่ หัวก็เกินนิ้วโป้งอยู่เลยนี่ อันนี้จะเป็นของเซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้า แป๊บนึง เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งเป็นพระนางสุจิตรานี่ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะตัวนี้อยู่กันเป็นกอจะสวยมาก พระนางสุจิตรานะคะเป็นไม้กัดสีไม้เก่าเนาะหนึ่ง สอง สองตัวนี้จะเป็นสีเฤกษ์งาม นี่นะคะเดี๋ยวดูต้นแม่ให้ดู แก่มาสวย ส่วนสามตัวนี้เป็นชื่อไพเราะนะคะเพชรจอมใจเป็นไม้ด่างแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ซูมเนาะเอาเอากล้องเข้าใกล้ๆเดี๋ยวมันจะเป็นด่างออกชมพูอย่างนี้ สวยนะคะเพชรจอมใจนะคะ ตัวแถม แถมหนึ่งตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเป็น ปักษาวายุพัก นี่ หัวสวยเกินนิ้วโป้งกัดชมพูสวยนี่ยังไม่กัดสุดนะเนี่ยหนึ่งนะคะ สองขุนขจรเดชไม้เก่านะคะเป็นสีแดงแบบนี้อันนี้ก็ประมาณนิ้วโป้ง สามปีกหงส์นี่หัวเกินนิ้วโป้งเหมือนกัน สี่ริมขอบฟ้านี่ มันจะด่างออกเหลืองออกขาวนะคะประมาณนิ้วโป้ง อันนี้จะเป็นของเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่ง ดาราประกายแสงนี่ โอ้ก่อนหน้านี้ราคาเนาะตอนที่เขาบูมบูมอ่ะ แพงมากนะคะหนึ่งดาราประกายแสง สองสีฤกษ์งามนี่ อันนี้ก็ป้ายมา สายโตละ สามตัวนี้แนะนำให้มันเป็นไม้เหลืองเนาะเป็นวันจันทร์เผื่อท่านไหนอยากได้วันจันทร์นะคะเหมือนปูก็น่าจะเหลือต้นสุดท้ายแล้วเหมือนกันหรือเปล่ายังไม่ได้ทำจำนวนอีก วันจันทร์นะคะใครเกิดก็หากะละมังแช่น้ำแล้วก็ใส่ถุงครอบอีกทีนึงอันนี้มีตำหนินิดนึง ไปเปิดตู้เจอหนอนพอดีแต่จัดการไปแล้วนะคะนี่ เหลืองวันจันทร์ ส่วนตัวแถมนะคะ แถมที่หนึ่งก็ให้ไม้เหลือง พรพุทธะนะคะให้ไม้เหลืองไปเช่นกันนี่หัวก็ พอๆกับนิ้วโป้งเลยนี่หนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะนี่ มันอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ กับตัวตะกี้ สามพรเจ้าสัวนะคะนี่ หัวใหญ่ สี่อันนี้ลูกไม้นี่ พื้น บางๆกัดสวยนะคะประมาณนิ้วโป้ง อันนี้จะเป็นของเซตที่หกนะคะ เซตต่อไป เซตที่เจ็ด โอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อ กระถางที่หนึ่งไม้เก่านายทองเหม็น เหมือนจะมีต้นใหญ่ หนึ่งสองมีประมาณสองสามต้นเลยเป็นกอละเนี่ยนายทองเหม็นอยู่เป็นกอใหญ่ยิ่งสวย สองซันเซ็ตสกายนะคะอันนี้เป็นของกระถางสี่นะคะ สามพรพุทธะไม้เหลือง แถมนะคะแถม หนึ่งจะเป็นพันดาวอันนี้ปูตัดใบยาวๆออกอันนี้หลอดใหม่หัวใหญ่มาก พันดาวนะคะหนึ่ง สองลูกไม้แดง หัวก็ใหญ่ สามนี่เขื่อนสิริกิติ์เป็นแบบนี้ หัวใหญ่ สี่ตัวนี้จะเป็นสุวรรณนาคีบอนกาบนะคะแม่หนึ่ง แม่ยุบอันนี้มันมันมันขาดไปก็น่าจะเป็นต้นลูกหมดเลย สี่ต้น นี่นะคะตัวนี้จะเป็นของเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปด หนึ่ง ของขวัญนะคะชมพูสวยๆเลยนี่ประมาณนี้ของขวัญเป็นไม้ทรงคอมแพคไม่สูงนะคะหนึ่ง สองกิติมาเจจิรานะคะโตเต็มที่เดี๋ยวดูขึ้นต้นแม่ที่อยู่นอกตู้ให้ดู นี่นะคะสอง สาม แม่ฟ้าหลวง นี่ แต่ปูคิดว่ามันเป็นหน้าแผงนะคะแต่ไม่แน่ใบใหม่ๆออกมาอาจจะเป็นด่างขาวด่างชมพูด่างชมพูออกมานะคะเนี่ยแม่ฟ้าหลวง แถมหนึ่งจะเป็นราชาวดีนี่หัวก็ประมาณนิ้วโป้งนะคะหนึ่ง สองมนลับแลแม่หนึ่ง ลูกสามแหละนี่ ส่วนสาม นี่สร้อยสังวานดูใบเขามันวาวนะคะ เกินนิ้วโป้งนะคะสาม สี่ให้สองนับหนึ่งตัวนี้จะเป็น เทพหลงฤดูเป็นบอนกาบหน้าเปิดๆแบบนี้นี่ดู ให้สองนับหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นของเซตที่แปด เป็นกระถางมีแปดเซตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีงานหัวล้วนมาฝากด้วย เซตที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะจะเป็นงานหัวล้วนเนาะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกหัวแต่ว่าหัววันนี้ดูนะคะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยราคาเท่ากันนะคะก็เราพิจารณาไปแต่ละเซตพร้อมกันเนาะเซตที่เก้านะคะหนึ่งจะเป็นอสงไขยนะคะแม่หนึ่งลูกหนึ่งอันที่มีใบคือลูกนะคะหัวเนี่ย หัวแม่กำลังขึ้นนี่ เกินนิ้วโป้งอยู่ดีนะคะหนึ่งอสงไขย สองตัวนี้พันดาวนะคะเนี่ย กำลังแทงขึ้นหัวใหญ่ เหมาะสำหรับ ท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะทำจำนวนหรือ ท่านที่ปลูกไปดูเล่นก็เอาไปเจาะได้นะคะไม่ต้องเสียดายตัวนี้เจาะ เดี๋ยวเขาก็เจาะเป็นกอนะคะสอง สามตัวนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย พอล้างปุ๊บในหัวเยอะนะคะ มันก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ เป็นกอเลย เดี๋ยวปลูกมันก็จะขึ้นเป็นกอนะคะสาม สี่นาคราชนะคะ แม่หนึ่งลูกสองนี่ เป็นไม้เก่า เป็นกอเลยสี่ห้าลูกไม้ดูหน้าลูกไม้สวยๆเลย เป็นงานเจาะหัวดูหัวใหญ่มาก เจาะอันที่แทงขึ้นแล้วก็สี่ต้นนะคะ รอแทงอีกนี่ เป็นกอสวย ใหญ่มากนะคะห้า หกตัวนี้ลูกไม้หน้าสวยๆเลยนี่ หลอดใหม่กำลังมา หัวก็ใหญ่บึ้มเลย อันนี้เป็นของเซตที่เก้านะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบ หนึ่งชายชน นี่แล้วดูหัว ทำจำนวนได้อีกเยอะ หัวใหญ่ เนี่ย ชายชนนะคะหนึ่ง สองเขื่อนสิริกิติ์นี่ มันจะเป็นกอแล้วสวยนะคะ ตัวนี้สอง สามธาตุบางแก้วนี่ดูจิ๋วแต่แจ๋วเป็นงานเจาะหัว ไม่ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยแต่มันขึ้นมาเป็นต้นลูกนะคะ สามนะคะ เจ้าปอแก้ว สี่เป็นอาจารย์มั่น แม่ อันนี้แม่นะคะ แม่ยุบกำลังขึ้นลูก แทงขึ้นมารอบเนี่ยสามสองสามต้นเลยสามสี่ต้น เป็นกอนะคะ อาจารย์มั่นนะคะสี่ ห้าเป็นลูกไม้ชิ้นเจาะหัว นี่จะว่ากลมก็ไม่เชิงนะเนี่ยดู นี่นะคะ เป็นงานเจาะหัว หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้หกนะคะ ให้สามเลย เอาไปปลูกเป็นกอให้สามนับหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยปูผ่าแผงมาจากผ่าหนุมานคุกฝุ่นนะคะ แล้วมันแผงนะคะ ได้หน้านี้ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็จะสวยมาก ให้สามนับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหกนะคะ เป็นกออย่างนี้เลย อันนี้เป็นของเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ด หนึ่งจะเป็นนารีบุรพาดู โอ้โห สวยมากอะ่ะ พอพอยุบแล้วขึ้นอ่ะ เขาจะบางสวยเลยนะคะ เนี่ยหัวใหญ่บึ้มเลย ยุบแล้วขึ้นไม้จะสวยมากนะคะ นารีบุรพานะคะหนึ่ง สองตัวนี้เป็นงานเจาะหัวนะคะ เป็นวิมานดินนะคะ เป็นไม้ด่างทรงคอมแพคเหมือนกัน หัวใหญ่หน้าสวยนะคะสอง สามพันดาวนี่ มันก็อยู่ในกระถางเดียวกับที่เอาเอามาจัดเซตนะคะ ในหัวใหญ่ยาวลงมา สาม สี่ตัวนี้ก็เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะสลับเพราะว่าปูจะให้ป้ายชื่อไปหมดนะคะ ตัวนี้ สี่นะคะ ห้าหงสุวรรณ ตอนทำหัวปูผ่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันแทงเป็นลูกออกมาเป็นหัวใหม่ของเขานะคะ เนี่ย หงสุวรรณนะคะ ไม้เก่า original สวย หก นางกิรินีนะคะ ตับนางสงกรานต์นี่ก็โห หัวใหญ่บึ้มเลย อันนี้เป็นของเซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะ ดูหน้าไม้ซะก่อน นารีบูรพาโห ใหญ่เด้อนี่ หัวนะคะนี่หน้าก็สวยหนึ่งส่วนสองตัวนี้ไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะคะเป็น ทองประกายแสดเนี่ยหน้าเขาจะเปิดๆมาแบบนี้เลยดูหน้าสวยมากที่แรกก็จะว่าเป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกัน หัวก็ใหญ่ สอง สามนี่พันดาวดูมันโดนพี่ๆแม่ๆน่ะ เขาเรียกอะไรมันสูงเนาะมันเป็นฟอร์มกออ่ะมันบังนะคะมันก็เลยยาวแบบนี้ แต่หัวใหญ่มากนะคะพันดาวนะคะสาม สี่กินารีร่ายรำนะคะไม้ใบหอกกัดสีชมพูของที่สวนแม่หนึ่งลูกหนึ่งนะคะนี่ สี่นะคะ ห้า เขื่อนสิริกิติ์ดูดูเขาออกเขาแทงเลยเอาไปปลูกอ่ะเดี๋ยวขึ้นสวยแน่นอน กระถางแปะได้เลยนะคะไปวางไม่ต้องปลูกลึกเท่าไหร่นี่ ห้านะคะหกนี่มันเหมือนตัวตะกี้เลยเป็น คุกฝุ่นแผงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันผ่าแผงมาจากคุกฝุ่นแม่หนึ่งลูกหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นกอได้เลย นี่นะคะเป็นเซตที่สิบสอง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี่ตัวนี้มาให้เป็นกออีกก็ประมาณสี่ต้นแต่ตัวเนี้ย มันแยกเพื่อนมาแต่อันตัวเนี้ยเป็นกอเลยสามต้นอันนี้ให้ให้เป็นสี่หัวไปเลยนะคะเนี่ยคุกฝุ่นแผงนะคะเนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันสวย ปูจะให้ป้ายเป็นคุกฝุ่นแผงเนาะเพราะว่ามันผ่าแล้วมันได้หน้านี้มาเยอะเหมือนกัน นะคะสี่ต้นนี้ปูให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะรวมส่งไปเลยหรือถ้าไหนซื้อเป็นเซตแล้วก็อยากบวกตัวนี้เพิ่มไปได้บวกได้นะคะนี่ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลยนะคะทั้งกระถางและหัว สิบสองเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ